นั่งทำอะไรอยู่ตะแก่งานการก็ไม่เคยช่วย แล้วฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้เลิกโกงสักทีหนึ่งอยากตับแข็งตายเหมือนเพื่อนหรือไงพูดแล้วไม่ฟังเดินหนีหืม
ไม่น่าแต่งงานมันเลยเว้ย อยากได้ time machine เลยว่ะ เฮ้ย มันไม่พังหรือวะ มีเสียงเรียกเข้าได้ไง ซิมก็โดนตัดไปแล้ว เฮ้ย นี่มันเบอร์เก่าสมัยฉันหนุ่มๆนี่หว่า ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับ
นั่นใครล่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าแกคือนายเอกพลทรัพย์สิน
ก็เออดิ แล้วตกลงแกเป็นใครเนี่ย ถ้าโทรมาป่วนฉันจะวางแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุยกับใครไว้เอก
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ย อย่าไปนะ ห้ามไปตลาดซอยสี่เด็ดขาด อย่าไปจีบลูกแม่ค้าอ่านตามสั่งที่ชื่อหน่องนะเว้ย
อ๋อ กลัวฉันจะไปจีบตัดหน้าดิ
ฟังนะ ฉันคือแกจากอนาคต เชื่อฉันนะไอเอก อย่าจีบหน่องมาเป็นแฟนเด็ดขาดจำไว้
อะไรวะ
ขึ้นมาทำบ้าอะไรบนนี้แล้วเมื่อกี้คุยกับใคร
เปล่าเปล่าเปล่าไม่ได้คุยกับใครขึ้นมาหาของเฉย
อย่าให้ฉันรู้นะว่าแกคุยกับใคร รีบออกไปซื้อของที่ตลาดได้แล้ว
ๆจ้าจ้าจ้า
แกคุยกับใครวะเนี่ย
ก็พวกไอ้กันนั่นแหละ คงกลัวว่าฉันจะไปจีบสาวแข่งกับมันมั้ง แถมดัดเสียงแก่ซะด้วย แล้วแกจะไปกินตามสั่งกับฉันไหมเนี่ย
ไปอะ นัดสาวไว้
เออ ฉันไปคนเดียวก็ได้วะ
เจอกันเว้ย
โอ้โห สวยขนาดนี้นี่เอง ถึงว่าไอ้โรคจิตนั้นโทรมาบอกแม่ฉันเข้ามาจีบ สวัสดีครับแม่ค้าคนสวย มีอะไรน่าทานบ้างเหรอครับ
ก็มีทั้งข้าวผัด ข้าวกระเพรา ข้าวไข่เจียว มีหลายข้าวเลยค่ะ
แล้ว มีข้าวที่สดๆไหมครับ
ก็ สดทุกจานเลยนะคะ
เออ ฉันได้เบอร์ลูกสาวแม่ค้าตามสั่งมาแล้ว
เฮ้ย จริงดิ ระวังตัวหน่อยก็ดีนะเว้ย เขาว่าบ้านนั้นนะพ่อดุแม่ก็หวง
เฮ้ย ระดับนี้แล้ว ถึงพ่อตาแม่ยายจะโหดขนาดไหนอ่ะ ฉันก็ไม่กลัวหรอกเว้ย เฮ้ย สายซ้อนว่ะ แค่นี้ก่อนนะเว้ย ฮัลโหล สวัสดีครับ
ฮัลโหล นี่ฉันเอง
ตกลงเป็นคนแก่ไม่ได้ดัดเสียงใช่ไหมเนี่ย
ก็เออดี ฉันอายุห้าสิบห้าแล้วเว้ย นี่ตกลงแกไปจีบหน่องมาแล้วใช่ไหม
ฮะ รู้ได้ไงอ่ะ ลุงเป็นพ่อของน้องเหรอ
เออใช่ ฉันนี่แหละพ่อของหน่อง ฉันขอสั่งห้ามแก ว่าอย่ามายุ่งกับลูกสาวฉันเด็ดขาด ได้ยินไหม
แน่ เมื่อกี้ผมเพิ่งคุยกับลุงเหน่งพ่อของน้องตัวจริง ลุงอย่ามาโกหกผมเลย
เอาเป็นว่าฉันเป็นผู้หยั่งรู้อนาคตของแกแล้วกัน ฟังฉันนะไอ้หนุ่ม อีกไม่นานแกจะมีคู่แข่งหัวใจ แกสู้เขาไม่ได้หรอก ตัดใจซะเถอะ ยกหน่องให้เขาไป เออเออแค่นี้นะเว้ย ยักษ์ตื่นแล้ว
อะไรของลุงเนี่ยวะ เดี๋ยวโทรมาขู่เดี๋ยวโทรมาเตือน แต่ก็ตลกดีว่ะ สงสัยจะเหงา
ทำอะไรอ่ะ
เปล่า
แกเนี่ยมันทำให้ฉันหงุดหงิดทุกทีตื่นมาเห็นหน้าแกอารมณ์เสียเลยเว้ย ทำอะไรไม่เคยได้ใจเลยต้องบ่นบ่นบ่นพูดมากเลยนั่นน่ะ โอ๊ย
ถ้าฉันห้ามตัวเองในอดีตได้รับรองแกได้หายออกไปจากชีวิตฉันแน่ยายหน่องเอ้ย สาธุขอให้ตื่นมาทุกอย่างเปลี่ยนไป ได้เมียใหม่ขอให้มีชีวิตใหม่สาธุสาธุสาธุ
ไอเอก ตื่นมาแล้วทำบ้าอะไรอยู่พนมมือสวดมนต์ไล่ผีหรือไงรีบลงไปกรอกน้ำเดี๋ยวนี้เลยไป
ครับครับ ลุกแล้วครับแม่คุณ เด็กนั้นบอกไม่ฟังเลยวะบอกว่าอย่าจีบอย่าจีบจีบจนได้
บ่นอะไรอีกไอเอก
เปล่าครับไม่ได้บอกอะไรครับ อีกไม่นานแกจะมีคู่แข่งแกสู้เขาไม่ได้หรอกตัดใจซะเถอะ ยกหน่องให้เขาไป
เรื่องแบบนี้ใครมันจะไปยอมวะเสียศักดิ์ศรีลูกผู้ชายหมด
เออ หน่องขอคิดดูก่อนนะพี่แอด พอดีเอกเขาก็ชวนหน่องไปดูหนังเหมือนกัน
ไปกับพี่ดีกว่าน้อง พี่มีรถยนต์นะ แอร์เย็นฉ่ำไปรับส่งถึงหน้าบ้าน ไม่ต้องไปเบียดเสียดกับใครให้ร้อนด้วย
แหม ถึงเอกจะไม่ได้มีรถขับแต่เอกก็เดินไปส่งน้องถึงบ้านได้เหมือนกันนะครับ แล้วอีกอย่างนะเดี๋ยวเอกจะพาหน่องไปลัดซอยนู้นออกซอยนี้พาไปกินของอร่อยอร่อยคล่องตัวตั้งเยอะ อีกอย่างนั่งรถยนต์สมัยเนี้ยรถติดจะตายกว่าถึงคงหิวแย่เลยจริงไหมจ้าน้องหน่อง
โทษทีนะจ๊ะพี่แอด หน่องว่าหน่องไปกับเอกเขาดีกว่าจ้ะ
ฮะ นี่หน่องเลือกไอ้กระจอกนี่เหรอ เออ งั้นก็ตามใจ ชอบความลำบากก็ไม่บอก ไม่ฉลาดเลือกเลยว่ะ
อ้าวเฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงวะ
อย่าเอก ช่างมันเถอะ ปล่อยเขาไป แต่ก็ดีเหมือนกันนะ อย่างน้อยก็ได้เห็นท่าแท้ของพี่เขา เราคิดถูกเหมือนกันนะเนี่ยที่เลือกเอก
นี่ถ้าเอกได้เป็นแฟนเมื่อไหร่นะเอกจะดูแลให้ดียิ่งกว่านี้อีก เอกเอาใจช่วยหน่องนะ ขอให้พ่อกับแม่กลับมาเข้าใจกันเร็วๆ
ฮัลโหลครับ
ทำไมอนาคตฉันยังไม่เปลี่ยนวะ แกทำอะไรอยู่ไอ้เอก
ไอเอกมันไม่ว่างครับจีบสาวอยู่
ไอ้แม็ก
นี่ลุงรู้จักชื่อผมได้ยังไงเนี่ย ลุงเป็นใคร
แกต้องเลิกสูบเลิกดื่มนะ ถ้าไม่อยากตายก่อนวัยอันควร
อะไรเนี่ยอย่ามาแช่งกันดิวะ
แกจะตายตอนสามสิบห้า เพราะพิษสุราเรื้อรัง
เฮ้ยอย่ามาปากเสียนะเว้ย
มีอะไรไหมแม็ก
ใครโทรมาก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ลุงยังไม่เลิกโทรมาอีกเหรอ
แกคุยกับหน่องเรื่องพ่อแม่เขาแยกทางกันใช่ไหม
นี่ลุงรู้ได้ไง
ฟังฉันนะ หน่องเขาตัดสินใจว่าจะเลือกอยู่กับพ่อหรือแม่ ตอนนั้นแกไม่ต้องห้าม แกให้เขาไปอยู่กับพ่อ อย่าบอกให้เขามาอยู่กับแม่นะ เข้าใจไหม
นี่ลุงเป็นใครกันแน่เนี่ย
หน่อง พ่อกับแม่ตกลงกันแล้วว่าจะแยกทางกัน หน่องต้องเลือกว่าจะไปกับพ่อหรือจะอยู่กับแม่
เฮ้ย กลับมาบ้านเดิมจริงๆด้วย ฉันทำสำเร็จแล้ว ฉันเปลี่ยนอดีตได้แล้วเว้ยเย้ ชิส
ตื่นแล้วจะแหกปากทำไมวะอีเอกเสียงดังหนวกหูเว้ย
อุ้ย
ทำไมเห็นหน้าเมียที่อยู่กินกันมายี่สิบกว่าปีทำไมต้องตกใจขนาดนั้นวะ
เปล่าจ้ะ
แล้วเงินที่ไปตัดหญ้าอยู่ไหนเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ นี่แกคิดจะอุบอิบเงินฉันเหรอ ฉันบอกแล้วไงว่ามีเท่าไหร่เอาเงินมาให้ฉันได้หมด ตื่นแล้วก็ไปทำหน้าที่ตัวเองสิ ฉันหิวข้าวแล้ว
ฉัน ฉันต้องทำด้วยเหรอ
หืมนี่แกไม่รู้หน้าที่ตัวเองเหรอ ต้องให้ฉันบอกซ้ำทุกรอบหรือไง หรือว่าเมื่อวานฉันฟาดกระบาลแกหนักไป งั้นฉันจะบอกให้ว่าแกมีหน้าที่อะไรบ้าง ล้างจานหุงข้าวทำกับข้าว ล้างห้องน้ำขัดพื้นตัดหญ้า แล้วก็ซักผ้า
แล้วเธอมีหน้าที่ทำอะไรบ้างล่ะ
ฉันก็เป็นผู้ควบคุมการทำงานของแกไง หยุดถามแล้วออกไปทำงานเดี๋ยวนี้